ความสุขแท้จริงอยู่ที่ไหน เคยไหม มีทุกอย่างแต่ไม่มีความสุขเลย เคยนั่งอยู่เงียบๆคนเดียวแล้วสงสัยว่าความสุขจริงๆของเราเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ หลายคนคิดว่าความสุขคือปลายทาง มีเงินล้าน บ้านหลังใหญ่ ชีวิตที่ไม่มีปัญหา แต่ความจริงน่ะความสุขไม่ใช่ปลายทาง มันเป็นวิธีคิดระหว่างทางต่างหาก เราไม่ได้สุขเพราะชีวิตไม่มีปัญหา แต่เราสุขเพราะไม่ปล่อยให้ปัญหาเนี่ยมันเปลี่ยนวิธีคิดของเรา คนที่คิดเป็นน่ะจะเห็นปัญหาเป็นบทเรียน แต่คนที่คิดไม่เป็นน่ะจะเอาปัญหามาตอกย้ำตัวเองทุกวัน มัวแต่วิ่งตามความสำเร็จ แต่ไม่เคยหยุดดูหัวใจตัวเองเลยว่าเหนื่อยหรือยัง ความสุขที่แท้จริงเนี่ยไม่ต้องเปรียบเทียบ ไม่ต้องแข่งขัน แค่รู้สึกว่าพอใจในสิ่งที่ฉันเป็น แม้วันนี้ยังไม่ถึงฝัน แต่ฉันจะไม่เกลียดตัวเอง ขอบคุณในสิ่งที่มีตอนนี้ เพราะสุดท้ายอ่ะความสุขไม่ได้เกิดจากการได้ครอบครอง แต่มันเกิดจากการมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่รอบตัว ความสุขแท้จริงของพี่เนี่ยมันอยู่ที่วิธีคิด